สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเสิร์ฟบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะนำภาพบรรยากาศพิธีไหว้ครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของพระอาจารย์น้องหรือหลวงพี่น้องวัดป่าพฤกษ์ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ งานพิธีไหว้ครูนี้นะครับ ได้จัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ พระอาจารย์น้องหรือพระนฤพลหิตปาลีหรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกนามของท่านว่าหลวงพี่น้องนะครับ ท่านเป็นพระเกจิหนุ่มแห่งวัดป่าพฤกษ์ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ และท่านยังเป็นศิษย์สายพุทธาคมของหลวงปู่ธูปญาณวโร วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีอีกด้วยนะครับ หลวงพี่น้องนะครับ ท่านจะเก่งทางด้านวิชาการเจิมฝ่ามือ เปิดทรัพย์ เปิดดวงเศรษฐีเสริมบารมี เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ จะมีลูกศิษย์ลูกหามากมายหลายท่านนะครับ เข้ามาหาท่านที่วัดเพื่อเจิมฝ่ามือกับท่านกันอย่างต่อเนื่องนะครับ และท่านก็ยังเก่งเรื่องการอาบน้ำมนต์อีกด้วยนะครับ ในวันงานนะครับ ก็ได้มีพระเกจิอาจารย์มาร่วมงานมากมายหลายรูปนะครับ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ธูป วัดลาดน้ำขาว จังหวัดสุพรรณบุรี มาเป็นประธานในพิธี และยังมีพระอาจารย์ดุสิต วัดไผ่แขก จังหวัดสุพรรณบุรี และพระอาจารย์แมน วัดอมฤตสิทธาราม จังหวัดอยุธยาอีกด้วยนะครับ ภายในพิธีนะครับ ก็จะมีคณะนางรำมารำถวายนะครับ คณะนางรำที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ นั่นก็คือน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนวัดป่าพฤกษ์ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ มารำถวายในงานพิธีไหว้ครูนี้นะครับ น้องๆนะครับรำได้สวยงามอ่อนช้อยมากๆนะครับ ผมก็ได้เข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่ธูปญาณวโร วัดลาดน้ำขาว อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งท่านเป็นพระเกจิคณาจารย์อีกรูปหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรีที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในขณะนี้นะครับ และยังเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพศรัทธานับถือเป็นอย่างมากนะครับ และท่านนะครับมีความเมตตาต่อลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเสมอนะครับ ไม่ว่าจะพบเจอท่านที่ใดนะครับ เข้าไปกราบท่านท่านก็จะทักทายพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองนะครับ ท่านเป็นพระเกจิที่กราบไหว้ได้สนิทใจมากๆอีกรูปหนึ่งเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่อยากกราบนมัสการหลวงปู่ธูปนะครับ ก็สามารถไปได้ที่วัดลาดน้ำขาวนะครับ ไปร่วมทำบุญกับหลวงปู่กันได้ที่วัดนะครับ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายของพิธีนะครับ นั่นก็คือการครอบครูเพื่อความเป็นสิริมงคลครับ ได้รับความเมตตาจากหลวงพี่น้องนะครับ ซึ่งท่านจะเป็นผู้ครอบครูให้กับลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ แล้วเราก็มารับการประพรมน้ำมนต์จากหลวงพี่และรับวัตถุมงคลงานประจำปีพิธีไหว้ครูนะครับ และก็ต้องขอขอบคุณผู้มีใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับ ที่ได้มาร่วมกันออกโรงทานเลี้ยงอาหารแก่ผู้มาร่วมงานทุกท่านนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ภายในวันงานนะครับ ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาเดินทางมาร่วมงานพิธีไหว้ครูประจำปีของหลวงพี่น้องกันเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งหลวงพี่น้องก็เมตตาลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ